โอ้ยป่าหลบปูน
ยัง
กับโมลี่ของเขา
ป่าหลบ ป่าหลบเหี้ยไอ้สัส
โอ้ไม่นะกูลืมไปหน้าที่กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดง
ไอแดงอะ
ไอ้แดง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 มาแล้วไอ้แดงมาแล้วไอ้แดงมาแล้ว
ไอแดงไอแดงคืออ๋อไอตัวแฝดใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่นรก
ไอแดงมาแล้วน้องน้อง
เดินไป
ไอเด็ก
โยโก้
ไอเด็กเคียนี่เอง
พักก่อนไม่สนนะ ใจเย็นแดง
อืมฉันเป็นเก่งจริงเลยฉันเช็คแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ด้วย มึงเช็คได้ปะล่ะ
เออไม่ได้ขอโทษแล้วกัน
เอ้ย มันปล่อยปูนจูเนียร์ยัง
ยังยัง
จูเนียร์ ปล่อยจ็อกกี้แล้วจ็อกกี้จ็อกกี้
<laughs> จ็อกกี้ แม่งกระโดดเป็นจ็อกกี้เลย
เฮ้ยปล่อยแล้วปล่อยแล้วนี่
เฮ้ยมาแล้ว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 
จ็อกกี้จ็อกกี้
จ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้
เฮ้ยเฮ้ยจอกี้เตะแม่งเลยเออเออเอาโอ้โหเตะไม่ได้เตะไม่ทันนี่
มัน
เฮ้ยแบงค์
เฮ้ยมัน
ถ้ามึงไม่ไม่ออกมันนี่มึงจะล้มอ่ะ
ไม่น่าลมนะ
ไม่พ่อมาตีกูเออ
อ่ะอ่ะเอา
ไอ้เหี้ยกูเตะไม่ทันสัตว์แม่งโดดเกาะ
ไม่ไม่มันมันต้องรอให้มันพุ่งแล้วก็มันไม่โดนอ่ะ
อ๋อ
ถ้าไอตอนมาคูดดาวอันนั้นเตะได้
อ๋อไอ้เหี้ยไม่รู้สัตว์เอ้ย
เฟี้ยวอ่ะมีเตะเลยไอ้เหี้ย
มันเอาเด็กคุมโซนกูปะเนี่ย
น่าจะ อุ้ย
โอ้ย
เปิดไอ้นี่มา
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
ไอแดงไอแดงไอแดงมาไอแดงมา
ดีแล้ว
ไอแดงแดงตัวเล็กเนี่ย
ดีแล้ว
ตัวใหญ่เป็นเหี้ยอะไรดิไอปูนไอปูน
มันแล้ว
เฮ้ยปล่อยปล่อยแดงแล้วปล่อยแดงแล้ว
ไอแดงไอแดงมาแล้วไอแดงมาแล้วเหี้ย
อยู่ไหน
แล้วไอ้ตัวหลักทำอะไรได้ปะ
แดงไอแดงอยู่กูโอ้ย
เฮ้ย
อ่ะกูไม่เอากูไม่เอาออกอ่ะมึงทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันเอากูต้ามันเอากู
กูก็ กูก็โดนหน้าต่างก็ด้วย ไอไอบ้าไปช่วยแบงค์อ่ะ
มันเอากู
แบงค์อยู่ไหน
นะห้อยอยู่นะ
มันกลับไปหายแบงค์
จะเฟสสองแล้ว
อยู่กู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 
อ๋อโอเคโอเคโอเคเห็นแล้วละ
อย่างนี้ถ้ามันไล่มึงโหยไอ้นี่เลยนะเนี่ยไอ้สัตว์
ไล่กูอยู่ไล่กูอยู่ อ๋อแต่ ตอนไล่มัน อ๋ออีกทีมันเอา perk สี่สิบเปอร์เซ็นต์มาไอ้สัตว์ กูโคตรเบื่อเลย
เดี๋ยว support เดี๋ยว support นะ
บัสบัสบัส
หืม
อยู่นี่อยู่นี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 ่
ไม่ ไหน
นี่นี่นี่หันหลังดิ นี่นี่
ย่อลุกย่อลุกกูไม่เห็นเลย
เออแต่นี้ก็ไอ้นี่นะถ้ามันไล่ถ้ามันไล่ต้าไปเรื่อยนี่เราได้เปรียบมากเลย
ได้เปรียบได้เปรียบมันจะใช้แดงไม่ได้
ใช่ใช่ มันก็แค่เป็นไอ้ตัวโง่ๆเดิน
และไอ้ตัวและไอ้ตัวตัวหลักมันอ่ะ
อ่านั่นมันก็จะไล่ใต้อะ
อืม เดี๋ยวระวังตียาวนะตามันอาจจะมีก็ได้
ไม่กลัว เฮ้ยโอ้มันโอ้มันหลุดเองเว้ย
อ๋อมันจะหลุดเองเหรอ
อ่ะ อ๋อ เปลี่ยน
ไอ้แดงไอ้แดงมันหลุดเองได้
ไม่เหมือนเซิร์ฟไอ้นี่
โอ้ยแม่งปล่อยแดงแบบเนี้ย
ปล่อยอะ
แม่งฮิวหน่อยดิฮิวกูหน่อย
เอา
โอ้ชิต
อะไรอะไร
ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยไอแดงไอแดงเตะมันดิ
ไอแดงไอแดงไปไอแดงไป
เฮ้ย
โอ้โอ้กูกูมันมาหากู
มา มาหยุดก่อน
บาสบาสหยุด ช่วยไม่ได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยไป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 
โอ้บ้า
ไปเร็ว
บ้า
โอ๊ย
หนีแล้วหนีแล้ว
เจ็บหมดเลย
เหมือนมันจะมีเวลาจำกัด
ใช่ที่มันขึ้นอยู่ป่ะขึ้นตัวไอ้บาสป่ะใช่ไหม เวลาป่ะวะ
อันนั้นมันเป็นรูปรูปเกาะเฉย
อ๋อ เออหรือว่า หรือว่าไอ้ปูนมันเรียกกลับได้เปล่าใช่ไหม
ไม่นี่มันเรียกไม่ได้เลย
กูกู ทิ้งแล้วแหละ
อยู่อยู่กับหมัดใช่ปะ
ใช่ใช่อยู่บ้านเล็ก
โอ้ยชี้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 มันปล่อยมันปล่อยปล่อย
ปล่อยแก
ปล่อยแล้วมันจะมากินกูแล้ว
ครับ
อ๋อมันมันมี recharge นี่หว่าแล้วมันก็
ไม่มีนี่ครับ
น่าจะอย่างนี้ได้
ฮะ บาร์ครับ ได้ครับ
ไม่ปั่นไม่ขึ้นเลยว่ะ
โอ้ยกูตายยากไปแล้วไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยเหรอว่าตายยากใช้ไม่เป็นเลยสัส
ตียาวตียาว
ต้อง ต้องกดก่อนที่มันจะตีไม่ใช่กดตอนมันโดนโดนตี
ใช่
ตอนมึงเห็นไฟแดงติดหลังมึงกดเลย
โอเค
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
หรือไม่ก็กะก็ได้
เจอแล้วเจอแล้ว เจ็บหมดเลยฮิว
อยู่กูอยู่กูไอ้เหี้ย
มามามา
เอ้ยเดี๋ยวกูฮิวก่อนกูเอานี่มา
ไอ้พวกมึงเหี้ยมันมา
โอ้โอ้ยแบงค์มันมาแล้วมันมาเอานี่มา
เดี๋ยวนะ
มาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มา
เอาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มา เอากูเหรอ
กูจะบัตร
เอากูกู
โอเค ช่วยบัสช่วยบัส
เฮ้ยคุย โอ้โหเรามาแล้วนะ เฮ้ยแดงก็อยู่กับตัวมันนี่อ้าว
แม่งหันหลัง
เฮ้ยเป็นโจลี่เหรอ
ฮะ
เฮีย
มิวเลีย
เออใช่ใช่ใช่
โอ้โห
ไอ้
โอ้ย
ดิ
ไอ้ตัวนี้มีโมลีสองแบบนี่
โอ้ย
ฮะ ใช่เหรอ
อืมแบบแบบที่ไม่มีแดงกับแบบที่มีแดง
เออมันปล่อยแดงอยู่นี่ตอนเนี้ยอยู่ไหนไม่รู้ โอ้โหไอ้เฮียแม่งลืมมีโมลิ
Holy shit
ปล่อยอะ
ไอ้ปล่อยปล่อยแดงมา มาแล้วบ้านมาแล้วมาแล้ว เจอไอ้หมัดอยู่อยู่ไอ้หมัดตามตามมาบัด
ฮู้อ้าวอ้าว ไอ้เหี้ยตัวเล็กกูมองไม่เห็น
เออมองยากเนี่ย
มันคุมอยู่แน่เลยคุมตัวเล็กอยู่ป่ะน่ะ
ใช่ใช่ใช่คุมตัวเล็กอยู่
ตามอยู่ไหนวะ
มันมันไล่มันไล่ใครอ่ะเอออ่ะ
อุ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ยมันอยู่หลังกูสัส
ไอ้กูดูไม่ออกเลย
อย่าอย่าสะบัดนะบัดก่อไปก่อน
เฮ้ยมันมามาอุ้มกูมันมาอุ้มกู
กูกูต้องสะบัดใช่ไหมหรือว่าไม่ต้องสะบัด
สะบัดก็ได้สะบัดปั่นเครื่อง
มันมาอุ้ม อีหน้าอกมันอีมากเลย
น่าเกลียดว่ะ อีมันกลับมาแล้ว
เฮ้ยถ้ามันคุมไอแดงอยู่ไอตัวใหญ่มันจะเดินไม่ได้ใช่ไหม
บาร์บี้ ใช่เอ้ยมันปล่อยแดงมาปล่อยแดงมา
บาสบาสมองหลังหน่อยบาส
ไอ้แดงอยู่กูไอ้แดงอยู่กู
เอ้ยแต่แต่ตัวหลักมันอยู่ข้างหลังกูนะ
เชี่ยเลย ไอ้บาสไปช่วย
เฮ้ยมัน ตามมันตามมันตามคนเจ็บมันตามคนไอ้นี่ไอ้ตามไอ้ต้า
ไม่ไม่ตายบาสไม่ตายบาส
เฮ้ยเอา
อ๋อไอ้บาสเหรออ๋อกูดูผิดไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันจะโมลีแล้วโอ้โห
มึงโมลี่เลย
ต้องเอาไอ้แดงออก
อ๋อถ้าไม่เอาออกมาในนี้ก็ไม่ได้เหรอ
เฮ้ย ไอ้บ้านเล็ก สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งไอ้แดงอยู่อีก
โอ้ บ้านเล็กบ้านเล็ก บ้านเล็กกันเสือ
กูไม่เอากูไม่เอากู
ตามมาแล้ว
บ้านเล็กกันเสือ
ไหวแล้ว
เฮ้ยมันปล่อยไอ้แดงมาไอ้สัตว์
ไม่ไง
พ่อน่าจะ
ไอ้แดง
โอ้โห
โอ้โหเหี้ยแม่งแม่น ไล่ต่อนั้นมา
เฮ้ยเอาแดงไล่ต่อ
ทันปะ อุ้ย
สวย
เกือบ อยู่ไหน
มีลุกอยู่มีลุกอยู่
โอ้โอ้โอ้
เออตามอยู่ โอ้โหโคตรเร็ว
ต่อยากมาต่อยาก
โอ้
วนกลับมาบ้านเล็กได้ไหม
ไอ้ยมันมองนี่ว่ะเฮ้ยมันมันก็ไม่กระโดดอะไรวะน่ะ อะไรวะเกิดขึ้น โอ้โหนี่แม่งแบบวิ่งช้าแบบโง่ๆอ่ะแง
เฉย
มีลูกเองอยู่
โอเค ท่ออยู่หน้าต่างปิด
โอเคโอเค
แม่มันอยู่ไหนวะ
กู
โอเค
กูวิ่ง
ไปแล้ว
โอ้มือ ทำวะเนี่ยไอ้เหี้ย เตะแม่งครับ
อืม ไอ้แดง
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ
ไอ้ ไอ้แดงตอนปล่อยไว้มันจะมีออร่าขึ้น
ทั้งวันทั้งวัน
โคตรเกลียดตัวนี้อะไอ้เรื่องวิ่งโคตรเร็วเลย
ทั้งวันถ้าไม่ปล่อย ถ้าไม่ปล่อยไอ้แดงมาทั้งวันนะครับ เออ
ง้างแบบอืม
ฆ่ามันฆ่าแล้วมันฆ่าแล้ว
อันนี้โมลิแบบไอแดงใช่ไหม
วันนี้แบบไอ้แดง
โอ้ย
วันนี้แบบมีไอ้แดง
โคตรโง่เลย
เออมันแดกอะไรอ่ะ
ลองข้ามไปแต่ฝั่งนู้นดิ
อ่ะอ่ะอ้าว
เออโอเค
อีว่ะอีแล้วไม่ได้อี
เราตีกินยาวด้วย
กูอีเลยอ่ะอี
<laughs>